6 สัญญาณอันตราย งบการเงินที่สรรพากรมองออกทันที รู้หรือไม่คะว่างบการเงินของคุณ อาจจะกำลังตะโกนเรียกกรมสรรพากรอยู่ก็ได้ และนี่คือ 6 สัญญาณที่เสี่ยงโดนเพ่งเล็งค่ะ เรื่องแรกค่ะ ยอดขายในงบการเงินไม่ตรงกับรายงานภาษีขาย ตัวเลขไม่แมทอาจจะเป็นจุดสังเกตของกรมสรรพากร เรื่องที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของสต็อกสินค้าที่ไม่สัมพันธ์กับต้นทุนขาย Inventory Turnover ต่ำ หรือมีสินค้าเพิ่มแม้ยอดขายตก จะเสี่ยงมองว่าเราบันทึกตัวเลขเกินจริง ข้อที่ 3 ค่ะ ลูกหนี้การค้าเยอะแต่หมุนช้า
Collection Period สูงผิดปกติ
อาจจะถูกมองว่าอาจมีลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้ หรือเป็นลูกหนี้ที่ไม่มีอยู่จริง ข้อที่ 4 เจ้าหนี้กรรมการสูงอย่างต่อเนื่อง อาจเสี่ยงมองว่าใช้เงินส่วนตัวปะปนกับเงินของบริษัท ข้อที่ 5 กำไรสูงมากแต่ว่าเงินสดติดลบ อาจจะมีการบันทึกยอดขายแต่ไม่มีการรับเงินจริง ข้อที่ 6 กำไรสุทธิผิดปกติ กรณีกำไรต่ำไป อาจจะเสี่ยงในเรื่องของการหลบภาษี หรือกำไรสูงไปอาจจะเสี่ยงไปในเรื่องของการบันทึกต้นทุนที่ต่ำกว่าความเป็นจริง ถ้าธุรกิจคุณมีสักข้อที่พลอยพูดมาเมื่อกี้ อย่ารอให้สรรพากรมีจดหมายส่งมาถึงมือ รีบแก้ไขและปรับปรุงให้ข้อมูลถูกต้องค่ะ คิดถึงบัญชีภาษี คิดถึงพลอย